เรามาเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่า อ่า บักทุ บักในเม็ดทุเรียนที่เราแช่ไว้สามมื้อนี่ค่ะ ก่อนที่เราสิเพาะเราแช่ไว้สามมื้อนี่ตามันออกมาบ่มันเป็นตุ่มออกมาคักแล้วเห็นบ่คะเนี่ยนี่เราก็เลือกเอาเอาตั้งแต่ไอ้ในที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์เนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่สามมื้อมันก็สิงอกประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง อันแนะนำให้เวลาเวลาแช่น่ะ ให้พยายามหาเป็นไอ้แก้วแก้วน้ำหรือว่าอิหยังที่มันมันปิดฝาได้สนิทอะค่ะพี่น้องมันสิแตกมันสิแตกไวมันสิงอกไวงอกไวกว่าเราแช่แบบบ่ปิดอิหยังเลยนะคะ เนี่ยสามมื้อผู้ลางคนว่าสามสามมื้ออันคือแช่ไว้สามมื้อมันคือบ่แตก คือบ่มีปฏิกิริยาหยังเลยก็ก็แนะนำให้ปิดฝาให้มันสนิทเด้อพี่น้องบัดทีนี้เราก็มาเตรียมเตรียมดิน เตรียมดินที่สิปลูกเนาะค่ะ เตรียมดินที่ที่เราสิปลูกเนี่ยดินที่เราสิปลูกเราต้องโรยโรยตัวนี้นำพี่น้องโรยปูนขาวอันขาตั้งโทรศัพท์อันลูกชายเพิ่นอันเอาไปอันเรียนออนไลน์อยู่ไอ้โรงเรียนพิเศษเพิ่นโรยปอนปูนขาวไอ้ป้องกันเชื้อราจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง อันดินดินที่เราเตรียมไว้นี่เราเอาตากแดดไว้จักสามสี่มื้อเด้อพี่น้อง ตากแดดไว้จักสามสี่มื้อตากแดดไว้จักสามสี่มื้อบัดทีนี้รดน้ำเราก็รดแค่พอหมาดๆนี่แหละพี่น้องรดน้ำเราก็รดพอหมาดๆเลยเนาะเราก็มาใส่เกลี่ยหน้าดินให้มันเสมอกันเราก็มาปลูก ปลูกเราก็เอา ด้านที่มันเป็นตุ่มนะคะพี่น้องลงนะคะบ่ต้องเอาเลิกๆดอกพี่น้อง เอาแค่แหย่ลงไปเพราะอันนี้ เพราะว่าเวลานั้นมันก็ต้องดันขึ้นมาอยู่ดีนะคะเราก็เรียงกันเลย เวลาเราไอ้เสียบเสียบยอดเราจั่งสิเฮ็ดง่ายเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะ ค่ะนี่ นี่ บ่ยากค่ะพี่น้อง ใส่ เดี๋ยวมันขึ้นมา มันขึ้นมาเราก็จั่ง นี่ ก็เฮ็ดเรียงไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บัดยามมันขึ้นมาได้ประมาณ หกเจ็ดเดือนปี ผู้ลางคนก็ปี เราก็จั่งเอาใส่อันนั้นเด้อพี่น้อง เราก็จั่งเอา มาเสียบยอด เดี๋ยววิธีเสียบยอดสิเฮ็ดให้เบิ่งอีก อีก อีกคลิปหนึ่งค่ะ สิได้ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง